ค่ะ
ขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 เรามาต่อตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้เราจบตรงนี้แล้วเนาะ สารีปุตตะเนี่ย คันไหยาสินะ เนี่ย คันไหยาสีติ ตรงนี้จบแล้ว แล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ ภนเตนะ ก็เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ เป็นเลขในนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าเลขในจบที่ไหนคะ จบที่อิติ เวลาเราดูติตัวเดียวเนี่ย เราก็ดูข้างหน้าเป็นสระเสียงยาวใช่ไหมสระอา ก็แปลว่าตัวนี้ต้องเป็นอิติ แต่ตัวนี้มันมี3ตัว 3ศัพท์ ศัพท์แรกคือคันไหยามิเนี่ย อันนี้ก็คือ ไอยามินะคะ เป็นอะไรคะ สัตตมีวิภัตติ เป็นอาขยาตนะคะ กิยาอาขยาต กิยาคุมภาคตัวเนี้ยเป็นกิยาอาขยาตนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วตัวเนี้ยในเนี้ยเอาตัวเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอมาอยู่ตรงนี้ตัวมอม้าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นสระอินะคะ แล้วพอตัว เพราะตัวสระเอน่ะ มันทำให้ตรงนี้เป็นสระอิกลายเป็นสระเอ แล้วตรงนี้มันมาตัวอีกตัวหนึ่งคือเอวะ ก็คือตัวนี้ แล้วตัวสระอาตัวเนี้ยเราก็ตัดออก แล้วก็เป็นอะไรคะ เป็นอิตินะ ก็เป็นสามศัพท์อย่างนี้นะ ตอนนี้พอเราเห็นเรียบร้อยแล้ว เราจะแปลเลขในเลยไม่ได้ เราต้องแปลอะไรคะ เลขนอก ตอนนี้เลขนอกมีไหม ไม่มีต้องโยกมา เวลาเลขนอกโยกมาตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นประธานที่พูดอ่ะ พูดตรงนี้นะ เป็นคนพูดถูกไหมคะ แต่เมื่อกี้เนี่ยประโยคที่เมื่อกี้ที่เรา ทวนกันสองรอบเนี่ย เป็นพระศาสดาถูกไหมคะ ตอนนี้ก็ต้องเป็นพระเถระก็คือใครคะ พระสารีบุตรถูกไหมอันเนี้ยเป็นพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรก็ต้องเป็นเถโลใช่ไหมคะ แล้วเราก็เติมโสหมายถึงว่า พระเถระรูปนั้นอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพระเถระนั้นจะต้องมีคำว่าตะศัพท์ก็แปลว่านั้นนะคะ ตัวเนี้ยโสนะ ซึ่งจะต้องหมายถึงว่า องค์นั้นน่ะ รูปนั้นน่ะ อะไรอย่างเงี้ย พระเถระรูปนั้นก็คือพระสารีบุตรนะ อันเนี้ยคือสารีบุตรตรงนี้นะ ก็คือตัวนี้โสเถโล เราก็โยกโสเถโลมาถูกไหมคะ เสร็จแล้ว เราก็มาดูต่อว่าโสเถโลเนี่ย มันเป็นอะไรคะ มันเป็นเลขนอก เราก็ต้องมาดูตัวเลขในว่าสิ้นสุดตรงไหน สิ้นสุดตรงนี้ เราก็มาดูเลขนอกเลขนอกตรงนี้ก็ไม่มีตัวถูกปะ พอไม่มีตัวแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีกิยาคุมภาคถูกไหมคะกิยาคุมภาคตรงเนี้ยเป็นของใครเป็นของเลขนอกตัวนี้นะอันนี้ไม่ใช่เลขในนะอันนี้อยู่ในเลขนอกนะเลขในอยู่แค่ถึงอิติแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นเลขนอก ไอตัวกิยาคุมภาคที่จะมาเปิดอิติเนี่ย จะเป็นอาหะนะคะอาหะตัวนี้นะคะ เราจะเอาหุตวาไม่ได้เพราะเป็นกิยาเล็กเรียกว่ากิยาในระหว่าง นะคะ แล้วก็วัตวาด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอากิยาคุมภาคที่เป็นอาหะนะคะ นะอาหะเป็นกิยาคุมภาคแล้วก็เป็นกิยาอะไรคะกิยาอาขยาตด้วยนะคะเพราะมันอยู่ในไหนคะอยู่ในปโลกขานะคะ อยู่ในปโลกขาวิพัฒน์นะกิยาอาขยา ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่าตัวที่เป็น เลขนอกเนี่ยคือประธานใช่ไหมคะอันนี้เป็นเอกวจนะถูกไหมคะ อาหารนี่ก็เป็นเอกวจนะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันคือกิยาคุมภาคกับประธานเนี่ยต้องเป็นอะไรคะวจนะเดียวกันนะพอเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็แปลตัวเลขนอกก่อนทุกครั้งก็คือโสเถโลโสเถโลอันเนี้ยตรงนี้เห็นสระโอใช่ไหมคะอันนี้เป็นอะไรคะปุงลิงถูกไหมคะแล้วเป็นอะไรคะปัทมาวิภัตเอกวจนะ ก็แปลว่าอันว่าอันว่าอะไรคะ อันว่าใครคะอันว่าพระเถระ แล้วก็ตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่านั้น นะตัวเนี้ยขยายมันเป็นเงา ตัวนี้มันเป็นเงาตัวนี้เป็นตัวจริงนะคะตัวจริงเนี่ยมันจะเป็นอะไรคะมันจะเป็นนามตัวเงาจะเป็นวิเศษณะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันว่าใครคะอันว่า พระเถระแล้วก็อะไรคะนั้น แล้วก็อาหะที่อยู่ข้างนอกนะเลขนอกเป็นกิยาคุมภาคอาหะทำไมคะพระเถระเนี่ย จะพูดตัดได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเป็นภิกษุใช่ไหมคะพระเถระไม่ใช่พระศาสดาไม่ต้องเป็นอะ ก็เป็นกราบทูลแล้ว แต่ถ้าเกิดพระศาสดาพูดตรงเนี้ยอาหะก็จะเป็นตัดแล้ว พอเข้าใจไหมคะแต่นี้ถ้านี้พระ เถระก็คือพระสารีบุตรใช่ไหมหรือภิกษุทั้งหลายอะไรเงี้ยก็จะพูดว่าอะไรคะหมายถึงอาหะก็บอกว่ากราบพูดกับพระพุทธเจ้ากราบทูลแล้ว พูดกับพระศาสดานะกราบทูลแล้วแล้วเราก็เอาอิติมาเปิดมันต้องติดกันอย่างเงี้ยนะอิติมาเปิดตรงไหนคะมาเปิดไอ้ตรงฟันหนูตรงเนี้ย นะเอาอิติมาเปิดเนี่ยตรงนี้นะคะปันโน อิติแล้วก็ว่านะคะอิติว่าอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาดูว่ามีอารัปณะไหมเพราะตัวแรกก็เป็นอารัปณะตัวที่สองก็เป็นอะไรเป็นนิบาตใช่ไหมคะ เราก็มีสองอย่างเลยนี่อารัปณะตัวนี้เป็นอารัปณะนิบาต แล้วตัวนี้เป็นอะไรคะตัวนี้เป็นนิบาต ถ้ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยปิเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นนิบาตแต่ถ้าเกิดปิมันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่ได้เป็นนิบาตแล้วมันก็จะเป็นอุปสรรค อยู่ข้างหน้าเป็นอุปสรรคอยู่ข้างหลังเป็นอะไรเป็นนิบาตนะแล้วก็แปลไม่เหมือนกันถ้าเป็นข้างหลังเป็นนิบาตก็แปลว่าแม้ นะคะแล้วตัวเนี้ยแปลว่าอะไรแปลว่ามากพหุเกนะคะ เราก็ต้องโยกต่อไปนะเราก็เริ่มแปลนะคะการแปลเลขไหนก็คือแปลอารัปณะแล้วก็แปลนิบาตก่อน แล้วก็เริ่มแปล อันนี้เราจะเจอบ่อยพันเตอะไรนะคะข้าแต่อะไรคะ พระองค์ ผู้เจริญ อันนี้ภาษาลีบุตรพูดกับพระศาสดาแต่ถ้าเกิดพูดกับคนอื่นก็ข้าแต่ท่านผู้เจริญนะคะ ตอนนี้ต่อมา พอแปลตรงนี้เสร็จก็แปลตัวนี้แม้ ใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เราจะแปลตรงเนี้ยเราต้องมาแปลต่อว่าพันเตข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญเสร็จใช่ไหมเราต้องถึงใครคะเรายังไม่แปลตัวนี้นะเรายังไม่แปล เราก็มาแปล ตรงว่าประธานก่อน เราก็มาดูว่าตัวเนี้ยตรงเนี้ย แยกมาเป็นมิใช่ไหมคะที่เมื่อกี้บอกมันไม่ได้เป็นมะนะเนี่ยยาแล้วก็มิเพราะมันมีสระเอสระเอเนี่ย มันมาจากตัวนี้มิกลายเป็นสระเออย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมคะแล้วตอนนี้ตัวตรงเนี้ยก็จะเป็นเอวะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอิติอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเราเห็นมิเนี่ยให้ขึ้นอะไรคะ มิก็ขึ้นอาหังทันทีอันนี้ก็เมื่อกี้ที่สอนไปแล้วเนาะที่เราทำตัวใหญ่ๆให้ดูนะขยายใหญ่ให้ดูนะ เราลองดูนะคะเราเห็นมิไหมคะ มิอยู่ตรงนี้มิเราขึ้นอะไรคะขึ้นอาหังใช่ไหมใหญ่พอไหมอย่างเงี้ยมิก็ขึ้นอาหังนะอย่างเงี้ย แล้วแปลว่าอะไรคะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ เราก็แปลว่าพึงใช่ไหมคะ เราก็เอานี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ ใช้เนื้อที่ได้ เอาออกนะคะ ลดขนาดลง เรามาต่อตรงนี้นะคะ เราก็ได้แล้ว ตัวนี้นะคะตัวนี้ขึ้นอะไรคะ ตัวนี้ก็มิเนี่ยเราก็ขึ้นอาหังใช่ไหมคะพอเราแปลพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแล้วก็อาหัง พระสารีบุตรพูดก็ต้องพูดว่าอันว่าอะไรคะตัวนี้ก็ไม่ได้แปลว่าอันอาหังแปลว่าเป็นประธานนะคะก็อันว่าข้าอะไรคะข้าพระองค์ เนี่ย ภนเตเนี่ยเป็นอารัปณะนะ ข้าแต่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะคะ อหังอันว่าข้าพระองค์ นะ พระสารีบุตรพูดแบบนี้นะ แล้วก็คันไหยามิ คันไหยามิเนี่ยแปลเหมือนเมื่อกี้เลย พึงอะไรคะ พึงรับเอา พึงรับเอาอะไรคะ เราต้องโยกไอ้ตัวเดิมมา สัทธิวิหาริเก ซึ่งเนี่ยทุติยาวิภัตติสอง ซึ่ง สัทธิ วิหาริกทั้งหลาย อย่างเงี้ยนะคะ พาหุเกปิ แม้เนี่ยตัวเนี้ยแม้ก่อน แม้มาก อันนี้แปลว่ามาก ตัวนี้แปลว่าแม้ แม้มากนะคะ แล้วก็เอวะ เอวะ นั่นเทียว เอวะ นั่นเทียว แล้วก็อิติ ดังนี้ แล้วก็ตัวนี้มีจุดก็ไปอย่างน้อย โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราออกกันก่อนนะคะ